มันต้องเริ่มไงวะ สคริปต์ก็ไม่ได้เขียน
ถ่ายเลย
มันก็นับ3 2 1ให้หน่อยดิ
ตบมืออ่ะ
ฮะ
ตบมืออ่ะ มึงจะได้มาตัดถูก
กูจะตบไงกูต้องกด
<laughs> เออ
กดแล้วใช่ไหม สวัสดีครับผมคีตะอุตรพงศ์หรือว่าคีตะกายนะฮะวันนี้จะมาเล่น สนามสเก็ตที่ JJ Mall นะฮะ มาถ่าย vlog ส่งครูกันดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยตีนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว สนุกแน่แม่จ๋า อุ้ย
ไม่ไหวว่ะต้องโดดว่ะ
โอ้โหเกือบสวยแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่กล้าว่ะ
โคตรนิก
ไม่ได้บอดไลฟ์บอดไลฟ์
มันไม่ลื่นอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันเหนื่อย จริงๆมันควรจะมี safety หรืออะไรนะ
ใช่ไอ้เฮียกูว่าถ้ามี safety อะกล้าเล่นกว่านี้ อ่ะลอง
ลองก่อนลอง
ตอนมึงยิงมึงเล็งหัวกันเล็งที่คอยิงทีละนัดไม่
ไม่แรงพอ
เขาบอกว่า real record แม่งจะที่รอบให้โทษเล่นไม่หมดเราไม่ใช่เราใช่โทษถึงมึงแต่ก็ไม่ได้สักตัวนิดสัตว์บรสิทธิ์จะคิดมาเทียบพวกกูเรื่องไปล่องพอจังแล้วก็ลืมเขาพูดกับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์หนึ่งนะฮะที่เขาเพิ่งเอามาตั้งโดย เทปเมนต์กล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> มันก็จะเป็นรองเท้าแหวนยักษ์ มันตรงนี้นะ รองเท้าเรานั่นเองเอามาใกล้ดิ
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีที่ JJ Mall นะครับ นั่นก็คือรองเท้ายักษ์ ของแวนนั่นเอง โดยเพฟเมนต์เขาเอามาวางเอาไว้ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มีลายบัฟเฟิล ตากล้องเดินมาไหน วันนี้เราจะมาเล่นท่ากับไอ้เจ้านี่กันดีกว่าฮึบ
ยิงสลุด
ก็ได้นะ ไปไหมไปไหมไปไหม
เออ
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเลย
เฮ้ย
มันมาได้ไงอ่ะเฮ้ยมันมาได้ไงต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย
Kickflip นั่นนะ
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ย